นะครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับกับวันนี้นะครับวันสิ้นเดือนเนาะ วันสิ้นเดือนของเดือน พฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็เป็น วันอังคารเนาะก็มาดูกันนะครับกับรถเข้าใหม่ของเรานะครับเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนะครับเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะครับกับ Mazda สอง นะครับ Mazda สอง skyactiv นะครับคันนี้นะ สีแดงสดๆสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับสีแดงสดๆสวยๆนะครับนี่นะฮะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับสวยมากๆนะครับ รถเพิ่งมาเมื่อวานนะครับ เราแค่น้ำฉีดๆเฉยๆนะตอนนี้เรายังไม่ได้แบบ ล้างขัดสีฉวีวรรณเลยนะครับ นะน้ำฉีดๆนะครับเดี๋ยวให้ดูว่า น้ำยังหยดติ่งอยู่เลยนะฮะ เอามาไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับใครที่มองหารถ Mazda สอง สวยๆนะครับชอบสีแดงๆนะฮะ เป็นคน เขาเรียกอะไรอ่ะ เปิดเผยนะครับมุ่งมั่นกล้าๆทะเยอทะยานนะครับ นะสาวมั่นนะครับผู้ชายก็ขับ แต่ว่าทรง เขาเรียกอะไรอะครับแบบว่า พูดไม่ถูก <laughs> นะครับเป็นคนเปิดเผยดีกว่านะฮะสำหรับคนที่สีแดงนะครับเป็นคน สดใสนะฮะนะ ก็มาเข้าเรื่องดีกว่านะครับรถคันนี้นะครับ นะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมก็ยัง มีข้อมูลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับว่ารถปีอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ ใครที่เข้ามาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ Mazda สอง skyactiv นะครับโฉมหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ตัวสปอร์ตนะครับตัวสปอร์ตนะนี่นะครับ ปัจจุบันมีการปรับโฉมนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าใครชอบในความสปอร์ตนะครับก็แนะนำโฉมนี้นะครับแต่ถ้าใครชอบในความ luxury เนาะหรูๆก็เป็นโฉมปัจจุบันนะครับซึ่ง เป็นป้ายแดงอยู่นะฮะณตอนนี้นะครับไม่ค่อยมีรถมือสองนะ นี่นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้ความสปอร์ตเป็นยังไงนะครับ โดยรวมนะครับจะมีการตกแต่งนะครับด้วยไดคาร์บอนนะครับ Kevlar คาร์บอนแบบแห้งนะครับนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโคมไฟนะครับนี่มีคลิปอยู่ด้านบนนะครับ หรือว่าจะเรียก คิ้วนะฮะคิ้วในโคมไฟนะครับนี่นะฮะ ไฟหน้านะครับมีทั้งโปรเจคเตอร์นะครับ daylight นะครับ นะไฟเลี้ยวนะครับสวยๆนะครับดู คมๆมีมิตินะครับสำหรับ Mazda สองโฉมนี้นะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับนี่นะฮะ นอกจากมี ในส่วนของ Kevlar แล้วนะครับ อันนี้คือเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ นะ ตัดด้วยความหรูหรานะครับ มีสีดำเงานะครับ ตัดกับโครเมียมนะครับนะดูสวยลงตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้จะบอกเลยว่า สว่างมากนะครับ มีตัดด้วยโครเมียมนะครับนะทำให้ดูแบบ หรูหราไปอีกนะครับนะสำหรับ มาสด้าสองโฉมนี้นะครับ แล้วก็คันนี้มีติดสเกิร์ต มาด้วยนะครับ รอบคันนะครับเป็นของสำนัก Ultimate นะครับ Ultimate นะครับนี่นะนี่น้ำยังหยดอยู่เลยนะฮะ นะครับอ่ะ มาดูกันต่อนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ล้อนะครับ นี่ล้อก็เป็นล้อ อลลอยเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นสีออก เทาเข้มๆนะครับ เทาเข้มๆนะ นี่ผมเพิ่งสังเกตนะครับ จุกลมนะ เป็นจุกลมหัวรูปมาด้าด้วยนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ปกติไม่ได้ดูอะไรขนาดนี้นะครับ นะก็เก๋ๆนะครับ กับยางติดรถมานะครับ เป็นยางมิชลินนะครับ ขนาด หนึ่งแปดห้าหกห้า นะครับ ยางขอบ สิบห้า นะครับ นะอันนี้เป็นยางปี ยี่สิบ นะครับนะนี่ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบสาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับนะก็ ยังใหม่อยู่นะครับมิชลินก็ใช้ไปเลยครับนะคุณสมบัติรู้ๆกันอยู่นะครับ ดีแน่นอนตามยี่ห้อนะฮะ ถัดมาด้านข้างครับไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกข้างนะครับ นี่นะเล็กๆเนียนๆแบบนี้แต่สว่างนะครับบอกเลยนะ มือจับนะครับ มีติดหุ้ม เป็นลาย Kevlar มานะครับ จากเจ้าของเก่านะครับ นะก็กันรอยนะครับ สวยด้วยนะ แล้วก็ keyless นะครับ นี่กดปลดล็อกตรงนี้นะครับกลมๆนี่นะ นะครับ ด้านข้างนะครับมีสเกิร์ตนี่นะครับทรงสวยนะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ดูด้านท้ายกันนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายนะครับสวยๆนะครับ มืดไปหน่อยเนาะ นะฮะ ไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้ายนะ ดีไซน์สวยงามนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสำหรับ Mazda สอง นะครับ ด้านบนนะมี สปอยเลอร์นะครับนะเป็นอันเล็กๆนะครับ บางท่านก็เรียก ducktail นะครับสำหรับตรงนี้เล็กๆแบบนี้นะครับนะ แล้วก็มี car park sensor นะครับ สี่จุดด้วยกันนะครับ นะ มีกล้องมองหลังนะครับ ติดมาจากโรงงานนะครับ สวยๆนะครับนะสวยๆกล้องชัดแจ๋วนะครับเดี๋ยว ลองให้ดูกันนะครับ ด้านท้ายนะครับนะนี่นะฮะสเกิร์ตแต่ง diffuser นะครับท้ายนะ ปลายท่อสองฝั่งนะครับ เป็นท่อหลอกนะครับฝั่งนี้นะท่อหลอกนะครับ ท่อจริงอยู่นู่นนะ นะครับ นี่ก็คือภายนอกนะครับสวยๆนะครับ นี่ที่ปิดถังน้ำมันนะ ก็เป็น คาร์บอนนะครับ กับมือจับนะครับนะ ยังไงฮะสำหรับภายนอกนะครับบอกเลยว่า สวยมากๆครับ ภายนอกสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับ นี่นะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบนี้นะครับ มีครบนะครับมีครบ นะครับเป็นกุญแจสำรองนะคันนี้นะครับ ได้มาครบเลยนะฮะ อ่ะเราไปดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด กระจกก่อนนะครับนะเพราะว่าค่อนข้างมืดเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะฮะพอเราสตาร์ทรถนะครับ นะฮะเสียงเงียบๆนะครับเสียงเงียบๆนะ อันนี้คือเสียงเครื่องนะครับทำงานเนาะ อ่ะโอเคนะฮะเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับนี่บานประตูนะครับ ดีไซน์สวยงามเลยนะครับเป็นหนังนะครับ นะครับนี่นะครับเย็บได้ได้สีแดงนะครับดูสปอร์ตนะครับ แผงควบคุมประตูก็ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะกระจกข้างบานประตูนะครับ ซอกในนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับไม่มีการ ทำสีหรือดัดแปลงใดๆนะครับสำหรับ ซอกในนี่นะฮะสวยๆนะครับ นี่นะมีปุ่มการเลื่อนถลายนะครับ traction control นะครับ i stop นะครับก็เอกลักษณ์ของ Mazda เขานะครับ นะช่องแอร์นะฮะเป็นแบบนี้ครับ นี่พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับมาแบบ full option กันเลยทีเดียวนะครับ นะก็นี่นะฮะในส่วนของปรับชุดเครื่องเล่นนะครับสำหรับ Mazda นะครับ Cruise Control นะครับ นะแล้วก็ ในส่วนของ Airbag นะครับ เอ บี เอส นะครับ นะ นี่นะฮะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ดูสปอร์ตนะครับ คันนี้ไมล์หกหมื่น ยี่สิบเก้ากิโลนะครับหกหมื่นยี่สิบเก้ากิโลนะครับ นี่มี display drive นะครับ เป็นคล้ายๆแผ่นอะคริลิกใสนะครับ เวลาเราขับขี่นะครับ ผู้โดยสาร อ๋อขออภัยฮะ ผู้ขับขี่นะครับ สามารถมองเห็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ วิ่งตรงนี้นะครับ ว่าเราวิ่งอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็เก๋ดีนะครับ ดูสปอร์ตนะครับ นะค่ายอื่นไม่มีนะแบบนี้นะฮะ ถัดไปในส่วนของเบาะนะครับ ก็เป็นเบาะหนังนะครับเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ ปรับ manual นะ ปรับ manual นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะฮะ ในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงนะครับนี่ ก็ได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ นะฮะ ก็ รองรับหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ เครื่องปรับอากาศนะครับนะ มีตั้งเป็นออโต้ได้นะฮะ นะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มืดไปหน่อย ตรงนี้จะเป็น เอส ดี card นะครับนะใส่ เอส ดี card ได้ มี ยู เอส บี สองช่องนะครับ ตรงนี้นะ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ power outlet นะฮะ เสียบต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์ ออโต้นะครับ มีโหมดให้เลือกนะตรงนี้นะครับ ตั้งเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ นะ แล้วก็ปุ่ม ควบคุมชุดเครื่องเล่นนะครับ ตรงนี้เราสามารถ ปรับ ตรงนี้ก็ได้นะครับนะตามความสะดวกนะครับ คุณจะปรับตรงนี้นะครับ หรือว่าที่พวงมาลัยนะครับ หรือว่าจะที่หน้าจอ ด้วยตัวเองด้วยปลายนิ้วก็ได้เช่นกันนะครับ Mazda สอง สามารถใส่นี่นะฮะแก้วน้ำนะครับเก็บของนี้ได้นิดหน่อย ไม่มีที่พักแขนนะครับสำหรับ Mazda สอง นะ คอนโซลสวยๆนะครับ แอร์แบ็กนะครับนะ ในส่วนของหลังคานะครับ ด้านบนนี่ดู นะครับนี่รถเพิ่งมานะครับการ ย้ำนะครับว่ารถเพิ่งมานะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ถ้าใครที่ติดตามหน้า Facebook Fanpage นะครับ เรารับรถน่าจะประมาณช่วง สามสี่ โมงเย็นนะครับ เมื่อวานนะรถเทรลเลอร์มาส่งนะครับ นะนี่นะฮะ ก็ที่บังแดดนะครับนะเป็น มีกระจกนะครับ แบบสไลด์นะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะนี่นะครับ นะ อ่านะฮะ ไฟเพดานนะครับ นะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็มีตรงกลางห้องโดยสารด้วยนะครับนะสำหรับ ไฟเพดานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดู ฝาท้ายนะฮะแล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับ อ่านี่นะครับ นี่เป็นห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็เบาะหนังเช่นกันนะครับสภาพสวยๆนะ นะครับ สวยกริบนะครับ นะริ้วรอยไม่มีเลยนะครับนะเบาะสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกใดๆนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับ รถคันนี้ปีอะไรอ่ะนี่เรามาดูพร้อมกันนะฮะ นี่นะครับดูจากสายคาดเบลต์นะฮะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับนะรถปี สองพันสิบเก้า เนาะตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปลายปีก็เกือบจะสองปีนะครับ นะ นี่นี่นี่ ให้ดูนะฮะนี่เป็นอาร์คนะครับ อ่าเป็นไงฮะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้รุ่น หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสาม High Plus เบนซินนะครับนะเครื่องยนต์สี่สูบนะครับคันนี้นะครับ นี่ ด้านท้ายนะครับนะฝาท้ายนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระ นี่ดูนะครับใหญ่อยู่นะ ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้เลยนะครับสองใบอ่ะ กำลังสบายๆเลยนะครับ นะด้านล่างนี่นะครับ ยางอะไหล่นะครับนะ นี่เบาะพับได้ด้วยนะครับนะสำหรับ Mazda สอง สี่ประตูแบบนี้นะครับพับได้นะครับนะนี่นะฮะ โดยปกติรถทรงซีดานเนี่ยเบาะจะพับไม่ได้นะครับนะ หลายๆค่ายนะครับ พับไม่ได้นะฮะ แต่ Mazda สอง คันนี้นะ รวมๆแล้วเนี่ยแจ่มเลยนะครับ นะอ่ะทีนี้เรามาดูราคากันบ้างดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับย้ำนะครับ Mazda สอง skyactiv นะครับ หนึ่งจุดสาม High Plus นะครับ หนึ่งจุดสาม High Plus นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับนะเกียร์ออโต้ นะครับกับราคานะครับเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กลางๆนะครับ แปดพัน กลางๆที่ เจ็ดสิบสอง งวดหรือ หก ปีนั่นเองนะครับ เจ็ดสิบสอง งวด หก ปี ผ่อนงวดละ แปดพัน กลางๆนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับนะบอกเลยว่า สวยจัดนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเดี๋ยว ล้างทำความสะอาดขัดสีฉวีวรรณ นะครับดีๆนะบอกเลยว่าแจ่มมากนะครับใครที่ สนใจนะครับรีบตัดสินใจเลยนะครับเดี๋ยวสวยกว่านี้ คนแย่งกันเยอะอดขับไม่รู้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเราคิงคองบิ๊กคาร์ครับตั้งอยู่ที่ ถนนนะครับเอกชัย ติดกับห้างแมคโครจังหวัดสมุทรสาครนะครับแวะมาดูคันจริงกันได้นะครับถูกใจ ยื่นเอกสารกันได้เลยนะครับ จับจองทำเรื่องนะครับไม่เกิน สองสาม วันก็ทราบผลแล้วนะครับสามารถรับรถกลับบ้านใช้ทันปีใหม่แน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะ อาชีพอะไรก็ออกได้นะครับขอแค่ว่าทำงานจริงนะครับทำงานจริงๆนะครับ ติดเครดิตคุยกันได้นะครับเรายินดีช่วยเหลือแนะนำให้คำปรึกษานะครับได้บอกได้นะครับ ไม่หลอกให้เสียเวลานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินบิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับจะเป็นรถอะไรก็เดี๋ยวมารอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ